สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูสายชั้นอนุบาลหนึ่งแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้ครูแอปมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ
เรามาท่องคำคล้องจองกันนะคะเด็กๆ อาหารหลักทั้งห้าหมู่ พวกหนูหนูควรจำไว้ โปรตีนจากเนื้อนมไข่ ผักผลไม้มีวิตามิน ข้าวแป้งเผือกมันควรกิน ไขมันทั้งสิ้นกินน้อยลงได้ อาหารบำรุงร่างกาย กินหลากหลายร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อาหารหลักทั้งห้าหมู่ พวกหนูหนูควรจำไว้ โปรตีนจากเนื้อนมไข่ ผักผลไม้มีวิตามิน ข้าวแป้งเผือกมันควรกิน ไขมันทั้งสิ้นกินน้อยลงได้ อาหารบำรุงร่างกาย กินหลากหลายร่างกายแข็งแรง
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับคำคล้องจองที่ครูแอปนำมาฝากเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปครูทิพย์มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารดีมีประโยชน์มาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับครูทิพย์กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆมาพบกับคุณครูทิพย์อีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย อาหารดีมีประโยชน์ค่ะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่าวันนี้ครูทิพย์มาทำอะไรนะ วันนี้ครูทิพย์ มาประกอบอาหารให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูทิพย์ มีไข่ มีแครอท มี ต้นหอม แล้วก็มีผักชี เด็กๆคะอาหารที่คุณครูทิพย์ประกอบวันนี้จะเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ไข่ก็มีโปรตีน ผักก็มีวิตามินนะคะ เด็กๆคะก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะประกอบอาหารนะคะ เด็กๆต้องล้างกระทะให้สะอาดก่อน แล้วก็ล้างผักนะคะ เด็กๆล้างให้สะอาดเสียก่อนเสร็จแล้วก็วันนี้อุปกรณ์ในการประกอบอาหารครูทิพย์ก็จะแนะนำก็คือมีกระทะไฟฟ้านะลูก มีแครอทต้นหอมผักชีไข่แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ มีช้อน มีถ้วยในการใส่ไข่นะคะ แล้วทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ครั้งแรกเราก็ตอกไข่ก่อนนะคะ เด็กๆตอกไข่ใส่ถ้วย เราตอกไข่ก่อน ตอกไข่เสร็จแล้วก็เด็กๆก็ตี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 หรือคนไข่ให้เข้ากันนะคะ เด็กๆคนไข่ให้เข้ากันนะลูกนะ แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวมันจะหกค่ะ เสร็จแล้วพอไข่เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ใส่แครอทนะลูก แครอทก็สีเหลืองๆส้มๆ ใส่แครอท ใส่แครอท ใส่แครอทเสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมเสร็จแล้วก็จะใส่ผักชีค่ะเด็กๆ ใส่ผักชี ใส่ผักชีเสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวกะประมาณนะลูก ไม่ต้องเยอะ ใส่อีกนิดนึง แล้วก็ตีให้เข้ากันหรือคนให้เข้ากันค่ะ ตีให้เข้ากันเสร็จพอคนให้พอตีให้เข้ากันเสร็จแล้วเด็กๆก็ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟ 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 เสร็จแล้วก็ นำ ที่เราทำไว้ที่เราคนไว้ใส่กระทะปิดฝาค่ะ รอประมาณ 5 นาทีค่ะเด็กๆ เด็กๆคะสุกแล้วค่ะ อาหารดีมีประโยชน์ค่ะ ไข่ตุ๋นค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ น่ารับประทานนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะเมื่อกี้เด็กๆได้เรียนรู้ หรือได้ทราบเกี่ยวกับการประกอบอาหารจากไข่ ที่มี โปรตีนนะลูกแล้วก็จากผักที่มีวิตามินนะคะ เด็กๆก็ อย่าลืม รับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์กันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะเด็กๆ